สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเช็คดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนนี้ดวงของคุณจะเป็นยังไง ดวงการงาน การเงิน ความรัก และเรื่องที่ต้องระวังมีอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกแบบจัดเต็ม พร้อมวิธีเสริมดวงให้ชีวิตปัง ใครที่อยากให้ดวงดี งานรุ่ง เงินเข้า ความรักปัง ห้ามพลาดเด็ดขาด ไปดูกันเลยค่ะ ราศีกุม ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ราศีกุม มีโอกาสได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีผู้ใหญ่สนับสนุน ดวงการงาน งานที่ทำจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้น รายรับเพิ่มขึ้นจากงานเสริม แต่ก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับของฟุ่มเฟือย ควรใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง คนโสด มีเกณฑ์พบรักจากเพื่อนหรือคนใกล้ตัว คนมีคู่ต้องหาเวลาให้กันมากขึ้น อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ห่างเหิน ข้อควรระวังของชาวราศีกุม จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับสายตาและความดันโลหิต และมีโอกาสป่วยจากความเครียดสะสมจากเรื่องงาน วิธีเสริมดวงของชาวราศีกุม ให้ทำบุญปล่อยเต่าหรือทำบุญเกี่ยวกับคนป่วย ไหว้พระอินทร์ขอพรเรื่องโชคลาภและความมั่นคง ใส่เสื้อผ้าสีน้ำเงินหรือสีม่วงเพื่อเสริมพลังบวก เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนี้ ใครที่ดวงดีอยู่แล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนใครที่ต้องระวังก็อย่ากังวลไปนะคะ เพราะเราสามารถเสริมดวงให้ดีขึ้นได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Super Thanks ให้กับช่องเลขเสริมดวง เพื่อไม่พลาดดวงเด็ดๆในทุกๆเดือน และถ้าอยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ